ลืม สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกทุกท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเพราะมันมีทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะ เมื่อวานนี้เข้าไหมให้เจ็ดแปดเก้าเน้นที่เจ็ดกับแปดมาแปดสองนะครับเข้าอยู่นะเมื่อวานนี้เนาะ เข้าแปดสองนะครับ ส่วนตัววินเข้าตัวเดียวก็คือเลขสี่นะ วินคือเลขสี่มาบนนะครับประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะเราก็ไปกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มี อะไรมาฝากบ้างนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ห้ากับหกนะลองเจ็ดนะครับ ห้ากับหกลองเจ็ดนะครับ ห้าแปด เอา ห้าแปดเอา ห้าแปดเอาไม่ ไม่ ห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหกครับ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหกครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้า หกศูนย์ศูนย์หก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ถ้าเจ็ดมาล่ะ เจ็ดมาก็จะเป็นที่ เจ็ด คู่กับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับถ้าเจ็ดเจ็ดมานะ ครับประมาณนี้นะครับ เรามาไล่กันที่ตอนนี้ เน้นที่ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ครับ เก้าศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงนะครับไปเห็นชัดดีนะ อ่า ตายนี้มา จาก นั้นจากนี้ เน้นที่ส่วนนี้นะครับเน้นที่ส่วนนี้นะ ขอเลือกที่สายห้านะครับเป็นหลักนะครับ ห้าครับอันนี้นี่ก็ห้านะ ใจก็ชอบหกเหมือนกันแหละ นี่นะครับใครชอบห้าด้วยไปจับไปนะครับนะครับห้าครับ ใครจะแก้เคล็ดก็แก้ไปนะ ตัวนั้นอาจารย์ไม่ค่อยจะมาหรอกมันจะมาตัวรองที่อาจารย์ไม่ได้เน้นให้ต้องไว้เลยตัวนี้ ไปกินตลอดชีวิต ตัวเน้นไม่ชอบมาชอบมาตัวรอง ครับ ตัวรองก็คือหกเอาหกไปจับครับอันนี้นะอย่าเขวนะอย่าเขวนะเฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้นนะครับ ตัวรองเข้าไปดูย้อนหลัง ตัวรองเท่านั้นเลยมาเมื่อวานนี้ให้เจ็ดกับแปดเพราะนั้นที่เจ็ดมันก็มาแปดนะเห็นไหมเมื่อวานนี้ วันก่อนนั้นนู่นศูนย์หนึ่งสอง มันก็มาสองนะเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งมันมาสองเลยสองห้าตัวรองมันชอบมา เอาตัวรองไปจับนะครับ แกะเก็ตแกะเก็ต แบบนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะ ครับโอเคนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ครับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ